ไม่มีใครหรอกที่อยากสอบตกเลข ถ้าไม่อยากสอบตกเลขเนี่ยทำตามสิ่งที่ครูบอก เพราะว่ามันใช้ได้ผลจริงๆ ตอนที่ครูเรียนอยู่เนี่ยครูใช้เทคนิคนึงเนี่ยที่แบบมันใช้ได้ผลมาก ก็คือถ้าครูมีโจทย์มาให้แบบนี้ใช่ไหมครูจะลองดูก่อนว่าคุณครูที่เขาสอนเนี่ยเขาทำยังไง แล้วเราก็ลอกตามทุกบรรทัด ทุกบรรทัด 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 ลอกให้ครบเลยนะ ลอกให้ครบทุกบรรทัด พอวันพรุ่งนี้เราลองเอายางลบเนี่ยลบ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 ทั้งหมดเลย ลบทั้งหมดเลย และลองทำใหม่ตั้งแต่บรรทัดแรก บรรทัดที่ 1 บรรทัดที่ 2 บรรทัดที่ 3 ไล่ไปเรื่อยจนกระทั่งจบ และดูว่ามีบรรทัดไหนไหมที่เราทำไม่ได้ ถ้าเราทำไม่ได้ เราก็ย้อนกลับไปดูในสิ่งที่ครูสอนใช่ไหมย้อนกลับไปดูใหม่ แล้วก็ดูว่า เอ๊ะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ อ๋อ มันต้องทำแบบนี้ แล้วเราก็ทำตาม วันถัดมาเราก็ลองทำใหม่ ตั้งแต่บรรทัดที่ 1 บรรทัดที่ 2 จนถึงบรรทัดสุดท้าย และลองดูว่าเราทำได้ไหม ถ้าเราทำได้ก็โอเค ผ่าน แต่ถ้าเราทำไม่ได้ก็พยายามทำซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยจนกว่าเราจะทำได้ครบทุกบรรทัด ลองเอาเทคนิคตรงนี้ไปใช้ เพราะว่าตอนที่ครูเรียนครูก็ใช้เทคนิคนี้เหมือนกัน ข้อนี้ข้อนี้ใครทำได้บ้างถ้ายังทำไม่ได้ก็ดูในสิ่งที่ครูสอน แล้วค่อยๆทำตามครูทีละบรรทัด ข้อนี้นะ 20 ลบ 2 วงเล็บขอไข่บวก 3 ส่วนด้วย 6 เท่ากับ 2 เราย้ายตัวไหนก่อนการแก้สมการเราต้องย้ายตัวที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวแปรก่อน ตัวแปรอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตัวที่ไม่เกี่ยวข้องต้องย้ายไป ต้องย้ายไป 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 มี 4 ตัวย้ายตัวไหนก่อนจำได้ป่ะเทคนิคที่ครูเคยให้ไว้ ถ้าเจอเศษส่วนมองเหมือนบ้าน2ชั้น นี่คือชั้นบน อันนี้คือชั้นล่าง ตัวแปรอยู่ชั้นบน ตัวที่อยู่ห่างจากตัวแปรมากที่สุดก็คือตัวที่อยู่ชั้นล่างก็คือ 6 นั่นเอง เราต้องย้าย 6 ไปทำอะไร ย้าย 6 ขึ้นไปคูณ เพราะมันหารอยู่ใช่ไหมก็ได้กลายเป็น6คูณ2ซึ่งก็จะมีค่าเป็น 12 ถัดจากนั้นนักเรียนดู ตรงนี้ครูอยากให้นักเรียนดูตรงนี้ นี่คือตัวแปร ลองไล่มาดูนะ อันนี้ 2 ใช่ไหมลองไล่มาดูนะ ตรงนี้มันเป็นลบ เราไม่ชอบให้กลุ่มของตัวแปรติดลบอีกครั้งหนึ่งนะ เราไม่ชอบให้กลุ่มของตัวแปรเนี่ยติดลบ ฉะนั้นเราจะย้ายทั้งกลุ่มนี้ไปฝั่งตรงข้ามเลย แต่เดิมมันเป็นลบใช่ไหมย้ายมาก็จะกลายเป็นบวก บวกอะไร2คูณขอไข่บวกด้วย 3 แบบนี้นะ ไหนๆเราย้ายแล้วเราก็ย้าย 12 เนี่ยเตะมันอยู่ฝั่งนี้เลย โอเคป่ะ ก็จะกลายเป็นลบ 12 แบบนี้ 20 ลบ 12 ก็จะมีค่ากลายเป็น 8 ใช่ไหมจากนั้นดูตรงนี้ต่อ จากบรรทัดนี้นะ2เนี่ยมันคูณอยู่กับวงเล็บแบบนี้ใช่ไหมเราต้องย้าย 2 ก่อน 2 คูณอยู่เราต้องย้ายลงไปหาร เราจะได้เป็น 8 หารด้วย 2 8 หารด้วย 2 ก็คือ 4 นั่นเอง สุดท้ายแล้วนะเหลือ 3 ตัวเดียวมันบวกอยู่ใช่ป่ะย้ายไปลบก็จะได้กลายเป็น 4 แล้วก็ลบ 3 เท่ากับขอไข่ 4 ลบ 3 มีค่าเป็น 1 1 เท่ากับขอไข่นั่นเอง เราก็ย้ายข้างนิดนึงก็คือขอไข่เท่ากับ 1 นี่แหละเราได้ละคำตอบของสมการ